สวัสดีค่ะ วันนี้เราเดินทางกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปไม่ไกลไม่ไกลค่ะ เดินทางจากกรุงเทพประมาณ 200 กว่ากิโลเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปปราณบุรีกันค่ะ วันนี้นะคะ เพื่อนร่วมทริปเราก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์3คัน และรถยนต์อีก2คันค่ะ วันนี้นะคะ เราจะไปหุบกาฮังกันค่ะ ที่หุบกาฮังนี้นะคะ เราจะไปตั้งแคมป์กันค่ะ ทางเข้าก็จะเป็นทางดินลูกรังนะคะ แล้วก็เรามีทางเข้าไปในสวนยางด้วย ก็จะเป็น adventure นิดๆค่ะ ไม่ลำบากมาก ตรงทางเข้าหุบกาฮังนะคะ ทางด้านซ้ายขวาเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นทางที่ชาวบ้านเขาทำไร่กันนะคะ เมื่อกี้ที่เราผ่านมาก็จะมีทำสวนยางนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของพื้นที่ที่เขาเตรียมจะทำไร่กันค่ะ ถ้าเข้ามาด้านในๆนี่นะคะ ก็จะเห็นว่าจะเป็นดินลูกรังหมดเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะผ่านคลองแรกกันแล้วค่ะ นี่ค่ะคลองแรกค่ะ ก็จะเป็นทางน้ำไหลนะคะ อันนี้ความยากมันนิดนึงนะคะ มันอยู่ตรงที่มันจะมีก้อนหินในทางน้ำตกเนี่ยนะคะ มันจะมีตะไคร่ค่อนข้างลื่นพอสมควรทีเดียวไปกันต่อค่ะ ช่วงนี้ก็จะร่มๆนิดนึง เพราะว่าเราวิ่งทะลุสวนยางกันเลยค่ะ นี้นะคะ ช่วงนี้ฝนยังไม่ชุกมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงคลองที่เราผ่านนะคะ น้ำก็ยังมีไม่มากเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยมาน่าจะลำบากกว่านี้เยอะเลยนะคะ นี่ค่ะมาถึงคลอง2แล้วค่ะ เดี๋ยวเราต้องข้ามลำน้ำกันตรงนี้นะคะ โอ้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 ลื่นกันเหมือนกันค่ะ ลื่นลื่น โอเคค่ะ ก็ยังผ่านได้แบบสบายๆค่ะ หุบกระหังนะคะ ก็เป็นหุบสมชื่อค่ะ เพราะว่าที่อยู่ของมันเนี่ยอยู่ในหุบเขานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีทั้งด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้านะคะ เป็นภูเขาค่ะ เดี๋ยวเราก็จะขี่รถข้ามคลองนะคะ ที่นี่เนี่ยก็จะผ่านเมื่อกี้เราผ่านไปแล้ว2คลองนะ คลอง1คลอง2 แล้วต่อไปนี้นะคะ ที่นี่ก็จะเป็นคลอง3แล้วค่ะ อันนี้ก็จะลำบากนิดนึง ต้องจอดกันดูลายกันก่อนค่ะ จะไปทางไหนดีนะคะ ดูลายกันแล้วค่ะ คนแรกนำไปติดค่ะ ล้อหน้าติดแล้ว เดี๋ยวมีผู้ช่วยลงไปกันค่ะ เดี๋ยวเราต้องช่วยกันก่อนนะคะ เห็นน้ำตื้นๆแบบนี้นะ จริงๆแล้วก็ลำบากนิดนึงนะ เพราะว่ามันเป็นทางที่ชาวบ้านเขาใช้นะคะ แล้วก็ทางเนี้ยมันเป็นหลุมอยู่ข้างล่างค่ะ แล้วก้อนหินเนี้ยมันก็เป็นหินก้อนใหญ่ เวลามอเตอร์ไซค์ลงไปเนี่ยค่ะ บางทีหินมันพลิก ล้อติดค่ะ ไปไม่ได้ต้องช่วยกันเข็นค่ะเอาเข็นไปกันค่ะ ฮึบหนึ่ง อ้าว คันแรกผ่านไปได้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอกันก่อน เดี๋ยวรอกันก่อน ส่วนดิฉันเองต้องลงจากรถค่ะ ขึ้นมอเตอร์ไซค์ไม่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะขึ้น Ford Ranger ข้ามไปค่ะ เนี่ยค่ะ มันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของคนขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ สนุกสนุกกันค่ะ เนี่ยค่ะ ติดนิดนึง ติด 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 อ้าว ผ่านไปค่ะ ผ่านไป
นี่ต้องคนนี้ดีกว่า ใส่หมวกกันน็อกขี่ฟอร์ดเรนเจอร์
กันหวดบอกกระแทกพี่
ลุย
แล้วเราก็มาถึงกันแล้วค่ะ แคมป์หุบกระหังค่ะ เนี่ยนะคะ เห็นไหม ทางมันเป็นทางหินแบบก้อนใหญ่ๆ มันเป็นทางเหมือนทางน้ำไหลอะค่ะ ช่วงนี้ที่เรามาเนี่ยยังเป็นหน้าแล้งอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็
เยี่ยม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 
จะแห้งๆแบบนี้นะคะ แต่ถ้าหน้าฝนเนี่ยน่าจะลำบากกว่านี้เยอะเลย เนี่ยค่ะ ขนาดเอารถเข้ามานะ ยังลำบากเลย เพราะว่าหินเนี่ยก้อนใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาถึงกันตอนเย็นนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ยกสัมภาระนะคะ เตรียมตัวกางเต็นท์กันค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
อย่า อย่า
มาลุยครั้งแรก
โอ้โห ได้ประสบการณ์ใหม่ครับ
ตื่นเต้นตกใจนิดนึง เป็นไงคะแพนอเมริกา
ร้อนเลย
ร้อนเลย
จะล้มแม่งตั้งแต่กองสามนะกูไอ้เหี้ย
เกือบร้อน
ขาไม่ถึง
วันนี้เรามาหุบกาฮังกันนะคะ มาด้วย1แพนอเมริกา อีกหนึ่งคันเป็น Versys นะคะ และอีกคันหนึ่งเนี่ยค่ะ เป็น Suzuki vstrom800 DE ตอนนี้กางเต็นท์กันแล้วเรียบร้อย มาดูกันค่ะ ว่ามีเต็นท์อะไรบ้าง อันนี้เต็นท์ที่หนึ่ง นี่ค่ะ นี่ตอนนี้จัดการเรื่องเต็นท์เรียบร้อยแล้ว นี่ครับมีเต็นท์นอนคนเดียวนี่คนโสดสัมภาระทั้งหลายปึ๊บ นี่ครับ เริ่มแล้วนี่เราเริ่มทำอาหารมื้อเย็นกันแล้วค่ะน่านหม้อสนามหุงข้าว นี่กำลังก่อเตากันเลย นี่ครับ นอนคนเดียวครับเต็นท์หลังนี้ นอนคนเดียวนะคะ เหมือนมาทั้งครอบครัวค่ะ นี่ครับ นอนคนเดียว อันนี้เขาเรียกว่า เดินลุกมากเลยค่ะคนนี้ นี่ อันนี้อีกหนึ่งครอบครัวนะคะ นี่เรามาด้วย Ford Ranger อีก2คันนะครับ นี่ครับ นี่ บรรยากาศดีมากๆ บรรยากาศยามเย็น ลมเย็นๆ นี่ครับ มาพร้อมธงของฮอกนะคะ อันนี้เป็นฮอก AS Metro Bangkok Chapter นะคะ นี่ วันนี้ ธง AS เราโบกสะบัดกันที่หุบกระหังนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆ
อ้าวพ่อครัว ยิ้มหน่อย <laughs> วิดีโอวิดีโอวิดีโอ
ครอบครัวจำเป็นครับเมียไม่มา
อ้าวเชฟต๊อกหมดแรงแล้วครับ <laughs> พี่พีเป็นไงบ้างพี่ โอ้ยหมดครึ่งกลมแล้ว
ทริปแรก
ของแท้อยู่พี่
โบครับ
ด้วยความลำบาก
ของแท้อยู่ของพี่พีของแท้อยู่
จริงเปล่า
ของแท้ของแท้
พิสูจน์อ้าว
พิสูจน์แล้ว
คนนี้ใครเนี่ย
ตกลงเล่าแทน
อากาศเย็นนะพี่18 องศา
อันนี้ <laughs> ถ่ายทำคอนเทนต์ไว้นะเนี่ย
เป็นตำนานอีกแล้วพี่
วิดีโอหรือรูปภาพนิ่ง
ไอ้ต๊อกมาพวกมึงเนี่ย
วิดีโอภาพนิ่ง
เดี๋ยว
วิดีโอแล้ว
ไม่ยางรั่วก็ล้ม
ภาพนิ่งภาพนิ่งหน่อย
ภาพนิ่งไปแล้ว
ก็คือว่า ล้ม
ตอนนี้มื้อเย็นทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวทานมื้อเย็นกันค่ะ ที่นี่กลางคืนไม่มีไฟฟ้านะคะ
นี่ครับ เช้าวันนี้ที่หุบกระหัง มื้อเช้าวันนี้ หมูยอทอดรังสรรค์โดยเชฟต๊อก
หลายเชฟมากวันนี้ครับ
นี่ ส่วนเชฟโบ้วันนี้ เป็นเมนู อะไรครับ
แกงหน่อไม้ส้มครับ
นี่แกงหน่อไม้ส้ม ส่วนพี่พียังไม่ตื่นดีกำลังมองอยู่กูจะกินอะไรดี
ยอดข้าวอะไร
นี่
อ๋อ
อันนี้แห้งจากเรเจนซี่เมื่อคืนนี้เปล่าคะ นี่พี่เดีย กำลังรอหมูยออยู่ ส่วนพี่คิง นี่เรียบร้อยแล้วครับข้าวจี่หมดจานครับ ครับ แล้วเราก็ปิ้ง มันเผา อีกแล้ว วันนี้ ก่อสามเศร้า โดยเชฟโบ้นะครับ <laughs>
ทานมื้อเช้าเสร็จแล้ว เก็บของเสร็จแล้ว เราก็เตรียมตัวออกเดินทางกันค่ะ ค่ะ ตอนขามาก็ทุลักทุเลนะคะ ขากลับเราก็กลับแบบทุลักทุเลเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราก็มาชมบรรยากาศระหว่างขากลับนะคะเนี่ย นี่ไปไม่ได้ค่ะ ล้อหน้าติดนะคะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนคนขี่นะคะ ต้องอาศัยคนขายาวค่ะ อ้าวเปลี่ยนคนขี่แล้วค่ะ ไปได้ไหม ไปได้ไหม ติดไม่ติด เอาอึ๊บค่ะ อึ๊บ อึ๊บ มา ต้องมีคนช่วยกันประคองนะคะ ไปได้แล้วค่ะ อ้าว ติด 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 ได้ไหม ได้ไหม เอาอึ๊บ ไปกันค่ะ 1 2 3 ไปค่ะ ผ่านไปอีก1คันนะคะ ไปกันต่อค่ะ แต่ก่อนกลับกรุงเทพนะคะ เดี๋ยวเราจะแวะไปไหว้พระนะคะ ไปไหว้พระที่วัดห้วยมงคลกันค่ะ ไหนๆก็แวะมาทั้งทีแล้ว เดี๋ยวเราแวะที่วัดห้วยมงคลนี้นะคะ เพื่อที่จะมาไหว้หลวงปู่ทวดกันค่ะ ไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลก่อนกลับกรุงเทพค่ะ ค่ะสำหรับทริปนี้นะคะ เราก็มาเปิดประสบการณ์ใหม่ในการใช้รถมอเตอร์ไซค์กันค่ะ แล้วพบกันใหม่ทริปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ